กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมวันนี้อาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเอ่อเจ็บคอนิดหน่อยนะครับผมอาจจะเสียงแหบไปนิดนึงนะครับผมนะครับผมเอ่อท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้เราก็มีนัดกันนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยผมได้บอกไปนะครับผมเกี่ยวกับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนเอ่อถ้าไม่เป็นพฤษภาก็เป็นมิถุนายนนะครับผมเป็นปล่อยแบบคร่าวๆออกมาเป็นเกี่ยวกับซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมนะซินเดอเรลล่าก็เป็นการ์ตูนของดิสนีย์นะครับผมที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรองเท้าแก้วนะครับผมเป็น signature ของซินเดอเรลล่าเลยนั่นเองนะครับผมเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าตัวที่หลุดออกมาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนไหนที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นสิทธิ์ขั้นสูงซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมเป็นแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่ามันยังเป็นเพียงแค่รูปย่อนะครับผมแล้วก็ของรางวัลเนี่ยยังไม่ครบนะครับผมมา spoil ล่วงหน้าเฉยๆนะครับผมนะถ้าหากมีคลิปเต็มเมื่อไหร่เนี่ยผมจะลงให้ดูอีกทีเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนะครับผมผมได้ลงเอ่อเรื่องของ Free Fire หนึ่ง วี หนึ่ง ไปนะครับผมก็มีคนถามมาเยอะมากๆเลยนะครับผมพี่ว่าเอ่อมีใครบ้างนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาอ่านรายชื่อนะครับผมทั้งทีมแดงนะครับผมทีมสกาเลสเมกาโลดอนนะครับผมแล้วก็ทีม Blue นะครับผมทีมสีน้ำเงินเป็นทีมบูดาโก้นะครับผมเป็น เอ เค บูดาโก้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเขาบอกว่านะครับผมจะเป็นเอ่อศึกนะครับผมระหว่าง จี เอ็ม Streamer และ Pro Player นะครับผมในวันที่สี่นะครับผมสี่เมษายนเวลาเที่ยงตรงเป็นต้นไปนะครับผมทาง YouTube Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับผมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทีมแดงนะครับผมจะมีเขาบอกว่านำทีมโดยราชาหล่อเท่นะครับผมพี่อาร์มของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีแรมโบ้นะครับผมแซนดี้นะครับผมนินโจจัสมินอีวอสเดอะครูซนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นทีมแดงนะครับผมนะเป็น pro player นั่นเองนะครับผมนะเขาบอกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เอ่อทีมน้ำเงินนะครับผมจะมี จี เอ็ม อัตโตนะครับผมแล้วก็อะไรเนี่ย เค โอ จี เจ แอล เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็ต้นกล้านะครับผมแล้วก็มีโอซาก้านะครับแล้วก็อะไรเนี่ยโมกุโมกุชิแล้วก็อีโวตเอ่อเดอะเกตนะครับผมนะก็มีรายชื่อประมาณนี้นะครับผมสำหรับทีมแดงแล้วก็ทีมน้ำเงินนะครับผมที่จะแข่งกันในวันที่สี่นะครับผมวันที่สี่เมษายนนี้นั่นเองนะครับผมก็งานมันตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สี่นะครับผมวันที่สามก็น่าจะมีพวกเอ่อโปรลีกนะครับผมที่ได้แข่งกันรอบ grand final นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีกิจกรรมที่เรายังไม่ได้เล่นกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับผมเนาะก็จะมีเป็นตัวเอ่อเอ่อเปิดคลังสินค้านะครับผมเราก็ยังไม่ได้เล่นกันนะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะครับผมน่าจะมีหมดแล้วนะครับผมก็พวกนี้ก็มีหมดแล้วนะฮะขอซื้อตัวสุ่มไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะก็จะหมดเขตในอีกสามวันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้มามาสุ่มกันเนี่ยก็ไม่ได้สุ่มดิมาซื้อนะครับผมก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้นะครับผมมีของที่เรียกได้ว่าเป็นของพื้นฐานนะครับผมที่ทุกรหัสเนี่ยควรจะมีเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับรหัสของคุณนั่นเองนะครับผมนะก็สามารถซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับผมตามนี้เลยนะฮะโอเคก็ไม่รู้ว่า คนอื่นเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมนะก็ของผมมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมผมก็มีหมดแล้วแหละไม่น่าจะอยากได้อะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวซื้อวิกเตอร์มาไว้สุ่มแล้วกันนะครับผมก็เปิดไปเลยดีกว่านะครับผมไม่เป็นอันเสียเวลานะฮะ โอเคเดี๋ยวเปิดไปเลยนะครับผมเป็นกล่องเจ้าเวกเตอร์ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับผมนะเปิดไปเลยแล้วกันสิบกล่องนะฮะ โอเคจัดไปโอ้โหน่าจะไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะมีอีก skin หนึ่งอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็นะครับผมนะแล้วก็แล้วก็มีอะไรอีกไหมเราวันนี้แล้วก็ตัวละครเคนะครับผมตัวละครเคก็ได้เอากลับมาแล้วนะครับผมเป็นตัว ละครเฉยๆนะครับผมเพราะแพ็ค
Some people are prisoners of their own minds.
เนี่ย ผมได้เตือนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับผมว่ามันหมดตั้งแต่เมื่อวานนั่นเองนะครับผมนะก็ใครที่ซื้อทันก็ทันไปนะครับผมเป็นของแร่ไปนั่นเอง นะครับผมนะแล้วก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยนะครับผมในสิทธิ์ขั้นสูงซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ pre-order ของซีซั่นเมษายนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนกับที่เราเคยพูดกันไปว่าจะเป็น skin กระทะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ชุดผู้ชายเต็มๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมค่อนข้างที่จะเฟี้ยวพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากดูแบบเต็มๆนะครับผมสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนเมษายนเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ตัว ไอ ไว้ให้กันด้านบนเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ชุดผู้หญิงก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่อย่างน่ารักเลยนะครับผมนะผมว่าดูในเกมแบบนี้มันมันน่ารักกว่าเดิมอีกนะเนี่ยอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมนะทรงพงทรงผมก็น่ารักมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ pre-order ก็เป็นกระทะเดี๋ยวเรามาซื้อกันเลยดีกว่านะครับผมนะโอเคเปิดไปแล้วนะครับผมเป็นเจ้ากระทะตัวนี้นะครับผมสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่าเอ่ยเอ่อของ pre-order มันต้องถือได้แล้วปะอืมไหนเอ่ยไหนเอ่ย pre-order pre-order โอเคนะครับผมสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมมีเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยาก pre-order นะครับผมก็ของ pre-order อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นของ rare อยู่แล้วแต่ถ้าถามว่ามันเอากลับมาอีกไหมนะครับผมก็คือหลังจากที่มีการ pre-order จบแล้วนะครับผมในสามวันนะครับผมก็จะเอากลับมาขายในราคาพันเพชรแต่เพียงแค่ว่าถ้าคุณซื้อตอนนี้เนี่ยคุณจะได้อ่าในห้าสิบขั้นนะครับผมเป็นขั้นสูงมาด้วยนั่นเองนะครับผมมันจะคุ้มกว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมนะไม่ต้องเสียเวลาไปทำภารกิจด้วยนั่นเองนะครับผมและอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาดูสิขั้นสูงนะครับผมซินเดอเรลล่ากันก่อนเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับผมว่าจะเป็นของเดือนพฤษภาหรือว่ามิถุนายนนั่นเองนะครับผมไปรับชมกันเลยครับผมและอย่างแรกนะครับผมที่ถูกจัดอยู่ในสิขั้นสูงของซินเดอเรลล่าเซตนี้นะครับผมก็เขาบอกว่าจะเป็นเอ่ ตัวที่กดเข้า File Pass นะครับผมหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นลักษณะเหมือนกับนาฬิกานะครับผมนาฬิกาที่เปิดออกมาแล้วมันมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดออกมาแล้วก็มีนาฬิกานะครับผมแล้วก็ข้างในก็เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่แน่อาจจะเป็นกล่องศพหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมนะแต่ข่าวสารที่บอกมาเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นตัวกดเข้า File Pass นั่นเองนะครับผมที่วางอยู่หน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ชิ้นถัดไปนะครับผมจะเป็นร่มชูชีพนะครับผมร่มชูชีพตัวนี้ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้อยู่ในเซตนี้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าสีมันไม่ค่อยกลมกลืนกันสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดีๆนะครับผมนะมันจะมีรูปเจ้าชายกับเจ้าหญิงนะครับผมหรือว่าจะเป็นเจ้าชายกับซินเดอเรลล่าเนี่ยอยู่บนร่มด้วยนั่นเองนะครับผมก็คาดว่านะครับผมอาจจะเป็นเซตเดียวกันก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็รอบๆจะมีเหมือนสายฟ้าอยู่ด้วยนะครับผมสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็นในส่วนสกินปืนนั่นเองนะครับผมนะก็สกินแรกจะเป็น เอ็ม พี ไฟว์ นะครับผมก็เหมือนกับที่เราเออเคยพูดกันไว้เลยนะครับผมว่ามันมีรองเท้าแก้วของซินเดอเรลล่าเนี่ยอยู่บนปืนเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็รอบๆนะครับผมจะมีเป็นเลขนะครับผมเป็นเลขอักษรโรมันนะครับผมที่อยู่อยู่ในนาฬิกานั่นแหละนะครับผมนะก็เหมือนกับเวลาเวลาเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยซินเดอเรลล่านะครับผมที่แบบว่า สวยๆนะครับผมก็ชุดอะไรก็จะกลับไปเป็นคนใช้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ผมคร่าวๆนะแล้วคร่าวๆนะครับผมนะใครอยากรู้เรื่องซินเดอเรลล่าก็ไปดูเองนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็น skin ซองแฝดซึ่งผมค่อนข้างที่จะชอบ skin นี้มากๆเลยนะครับผมพอๆกับเจ้าตัวสีกระสูซูชิเลยนะครับผมตัวนี้สวยมากๆเลยนะครับผมยิ่งมันเป็นธีมแบบว่าสีน้ำเงินเอ่อน้ำเงินทองเนี่ยมันยิ่งแบบดูหรูนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมีรองเท้าแก้วอยู่บนปืนเหมือนกับ เอ็ม พี ไฟว์ เลยนะครับผมแต่ว่าลายปืนจะออกแนวแบบเอ่อเหมือนกับลายไทยลายกระหนกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็มีอัญมณีนะครับผมสีแดงอยู่บนปืนด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin ยานพาหนะกันบ้างนะครับผมก็เป็น skin รถบิ๊กฟุตเลยนั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงรถบิ๊กฟุตทองอย่างสวยนะครับผมนะเป็นแบบคนรวยอะไรประมาณนี้นะครับผมล้อทองด้วยนะครับผมดูเดล้อทองล้อใหญ่ด้วยนะครับผมแถมล้อเนี่ยมันยังมีสะเก็ดเหมือนกับสะเก็ดละอองดาวเนี่ยอยู่บนล้อด้วยนะครับผมสวยมากๆเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบบว่าเรืองแสงด้วยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าสีมันแบบสีมันน่าเรืองแสงมากๆเลยแล้วก็ไฟจะเป็นสีแดงด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ถัดไปนะครับผมจะเป็น skin กระเป๋ากันบ้างนะครับผมก็เป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับผมนี่ออกแนวแบบอลังการงานสร้างหน่อยนะครับผมมันเหมือนกับไอ้เจ้าตัวเอ่อกระเป๋ากระต่ายนะครับผมถ้าใครทันกระเป๋าแคปซูลกระต่ายนะครับผมที่มีกระต่ายอยู่ข้างในอ่ะนะครับผมนะแล้วก็เอ่อจะเป็น รองเท้าแก้วนะครับผมอยู่ข้างในนะครับผมแทนเจ้าตัวกระต่ายนั่นเองนะครับผมนะก็กระเป๋ากระต่ายถ้าใครยังไม่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้เลยแล้วกันนะครับผมนะก็นั่นแหละนะครับผมคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็เป็นตรีมสี ทองน้ำเงินนะครับผมนะแล้วก็มีสายสะพายค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกินกระเป๋าในซีซั่นสูงซีซั่นเอ่อซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปจะเป็นชุดประจำซีซั่นนั่นเองนะครับผมก็เป็นชุดนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นชุดของผู้ชายนะครับผมน่าจะเป็นชุดของเจ้าชายนั่นเองนะครับผมนะก็มีเป็นเอ่อผมสีขาวนะครับผมน่าจะมีสีหน้าให้ด้วยนะครับผมอันนี้นะฮะแล้วก็มีเอ่อเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อคลุมพระราชานั่นเองนะครับผมแล้วก็มีกางเกงแบบดูเรียบๆหน่อยนะครับผมเป็นสีดำคาดทองนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะสวยอยู่พอสมควรเลยนะครับผมผมว่าตัวเนี้ยน่าจะแยกได้ห้าหรือไม่ไม่ก็หกชิ้นนะครับผมนะน่าจะเกินนะครับผมน่าจะหกผมว่ามันน่าจะมีสีหน้ากับที่คาดผมนะครับผมหรือไม่ก็เป็นสีหน้ากับทรงผมที่มีที่คาดผมติดมาด้วยนะฮะแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับผมก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าใช่ชุดซินเดอเรลล่าหรือว่าชุด แม่เลี้ยงใจร้ายกันแน่นะครับผมนะก็แบบดูแนวแบบดุๆหน่อยนะครับผมนะแล้วก็ มีสีหน้าด้วยนะครับผมมีสีหน้าเป็นตาดำๆปากดำๆนะครับผมแล้วก็ทรงผมก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมวันนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสิกสูซินเดอเรลล่าที่หลุดออกมานั่นเองนะครับผมก็มาเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับผมโอเคครับท่านผู้ชมนั่นก็จะเป็นในส่วนของเจ้าสีขั้นสูงนะครับผมซินเดอเรลล่านั่นเองนะครับผมก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับผมว่าจะมีอะไรมาเพิ่มอีกนั่นเองนะครับผมนะก็มีมาเพิ่มอยู่แล้วแหละนะครับผมก็มีการเอ่อยังไม่ confirm มานะครับผมในตอนนี้ว่ามันจะเป็นสีขั้นสูงไปสักทีเดียวนะครับผมแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจากของที่หลุดออกมาแล้วนะครับผมนะก็เป็นเซตเดียวกันเลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีอีกอ่ามีอีกขั้นสูงหนึ่งนะครับผมที่เป็นเอ่อของเกี่ยวกับตัวตลกนะครับผมก็เดี๋ยวจะมานำเสนอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มา เอ พี ด้วยนะครับผมแล้วก็วันที่สามแล้วก็สี่เมษายนนี้นะครับผมอย่าลืมไปรับชมนะครับผมการแข่งขันออนไลน์นะครับผม Garena World นั่นเองนะครับผมก็เป็นการจัดงานแบบออนไลน์นะครับผมก็เข้าชมได้ง่ายๆเลยนะครับผมแจกของเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับผมว่าในงานเนี่ยจะมีการแจกอะไรบ้างนะครับผมก็ไปดูคลิปที่แล้วก่อนที่ก่อนหน้านี้ได้นะครับผมนะโอเคครับผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู